สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับคาย Channel นะครับ วันนี้ อ่าผมจะมาสอนทำเกี่ยวกับภาพสวยตามข้างตามโปรไฟล์คลิปข้างต้นเลยนะครับ นี่ครับตามภาพนี้เลย นั่นแหละครับ หลังจากนั้นนะครับ อันดับแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ ปกตินี่ นี่ทุกคนมันจะเป็นแบบดวงอาทิตย์เฉยๆใช่ไหมครับ แต่ว่าของผมมันจะเป็นในนี้ อันดับแรกให้ทุกคนกดมาที่ไฟล์นะครับ กดมาที่ไฟล์กดที่ว่า Studio Setting นะครับ กดมาที่ Render ไอ Rendering อะไรสักอย่างที่แรกของทุกคนมันจะเป็น Automatic นะครับ เนี่ยอันนี้นะครับ อันที่สองนะครับ อันว่า Edit อะไรสักอย่างเนี่ยครับ Level จะมีคำว่า Automatic ให้เรากดคลิกเข้าไปมันจะมี Level หนึ่งถึง Level ยี่สิบเอ็ด ให้กด Level ยี่สิบเอ็ด นะครับ พอกด close มา จากนั้นมันจะได้ดวงอาทิตย์มาแบบนี้ ให้เรากดที่ View นะครับ กดมาที่ Explorer แล้วก็ปิด View แล้วเราก็กดมาที่ว่า นี่ครับ Lighting เราเลื่อนลงมา กดลงมา ให้เรากดไปที่ View อีกรอบ กด Per Per อาโปเปเตียอะไรสักอย่างนี้นะครับ แล้วกดมาที่ Sun Ray คล้าย Sun Layer แต่ว่าผมอ่าน Sun Ray นะครับ แล้วก็ Intensity อะไรสักอย่างนะครับ ปรับ มันจะปรับให้เงานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเสก part มาให้ดูนะครับ ว่ามันว่ามันจะสวยยังไง นี่ครับ ปกติแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว จะปรับให้มันเป็นศูนย์หนึ่งใหม่นะครับ ปรับให้มันเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง นี่มันจะกลายเป็นศูนย์หนึ่งนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ อันดับแรก ผมต้องทำให้มันใหญ่ก่อน ปุ๊บให้เรานะครับ อ่าไม่ใช่เราสิ นี่ครับปกติศูนย์หนึ่งมันก็จะเป็นเงาด้านล่างมันก็จะซ้อนมาตรงนี้ตามแสงนะครับ มันก็จะมีแบบคล้ายๆว่าแสงลงมาขอบๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมจะให้ดูความแตกต่าง นี่ครับ Sun Ray นะครับ ปรับ Sun Ray ปุ๊บ กดมาที่ Sun Ray ถ้าเพิ่มมันจะแตกต่างยังไง จะเอาสัก สามนะครับ ดูนี่ครับ มันจะมีคล้ายๆว่าแสงเงาขอบๆถ้าเราปรับสุดนี่จะแสบตามากเลยนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าจะจะทำให้ภาพสวยปรับประมาณ ห้าถึงหกพอพี่ไอพี่ว่าสัน ห้าถึงหกพอนะครับท่านผู้ชม หลังจากนั้น ถ้าภาพสวยนะครับไม่เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ plugin ไว้นะครับปลั๊กมันจะเป็น plugin ตัวนี้ นี่ครับไอเครมันเป็นเป็นการปรับเวลานะครับ แต่ถ้าทุกท่านผู้ชมจะปรับมันปรับได้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมต้องหาก่อน Lighting ทุกคนกดมาที่ Lighting นะครับ อ่า ไม่ต้องใช้ plugin ก็ได้ แล้วก็เราก็ เขียนเวลาไปเลยครับ เช่นว่าเราต้องเอาประมาณตอนเย็น ก็พิมพ์ไปสักสิบเจ็ดนาฬิกาปุ๊บ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ แต่ว่าถ้าท่านอยากได้ก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกา มันก็จะเป็นตอนดึกนะครับ ก็ประมาณจัดอะไรไปนะครับ แต่ถ้าใช้ plugin ตัวนี้คือมันจะสามารถลากดวงอาทิตย์ได้นะครับ ดูลากดวงอาทิตย์นี่ ที่เราจะเอาประมาณนี้ให้มันสวยๆได้เลยนะครับ อ่าท่านผู้ชมอาจเอ้ยทำไมไม่มีก้อนเมฆอ่ะให้ท่านผู้ชมกด นี่มันจะมีคำว่า sky นะครับ แต่อันเนี้ยเหมือนว่ามันจะเป็นอะไรสักอย่างที่เขาเพิ่มมา แต่มันจะไม่มีท้องฟ้าให้กดบวกมาครั้งหนึ่งตรง lighting นะครับ บวกมาเลยรอสักพักนะครับ กดบวกมันที่ lighting ครับ กดบวก sky มา อ่ะ ก็จะมีท้องฟ้าแล้วนะครับ อย่างนี้เลย แล้วถ้าท่านเนี่ยครับก็ได้ภาพสวยๆมาแล้ว นี่ ผู้ชมอยากทำวิว อ่ะ เช่นว่าเป็นน้ำตก ให้ทุกคนมาสวยๆแบบนี้ นี่นี่นี่ ถ้าคุณดูมุมยากคือสวยมากเลยนะครับ มันมีแบบ คือสวยครับ เดี๋ยวผม นี่นี่ เดี๋ยวผมจะทำอะไร ให้อีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยว สิบสอง part ก่อน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าลืมปลด plugin ออกด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ก็คือ มันจะขยับเองเดี๋ยว ได้ตอนเย็นมาประมาณนี้ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอะไรให้ดูมันจะ อ่ะลืมปลด plugin อีกแล้วเลย นี่ครับ แล้วกดไปที่ plugin แล้วก็ปิดมันไปนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเงาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ ว่าเงาแนวตั้งมันก็ทำได้เหมือนกันนะครับ เงาเป็นแนวตั้งสวยๆเลยนะครับท่านผู้ชมดูนี่นะครับ ปุ๊บ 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 อ่ะ แล้วก็ปรับ plugin ให้มันสูงขึ้นสักนิดนึง เนี่ยครับจะมีเงาที่ออกมาด้านหลังเป็นอย่างนี้เลย ก็จะสวยมากเลยนะครับ
ครั้งหนึ่งที่เราได้อยู่ด้วยกันมันคงเป็นเพียงความหลังที่ไม่ได้มีแค่ภาพทรงจำและเพียงแค่ความเบื้องหลัง